อาจจะมีบางคนนะครับที่สงสัยว่า เราได้บริจาคช่วยจริงหรือเปล่า หนึ่งแสนบาท เรา เราบริจาคครับ หลักฐานเดี๋ยว ส่งให้ทางพี่ๆทุกคนนะครับสำหรับสลิป ที่เราโอนให้ให้เพื่อนเรา นะครับ ใช่ครับโอนเข้าบัญชีส่วนตัวเขาเลย ที่คุยกันก็คือ เอ่อ ตอนนั้นผมจำได้ถ้าทุกคนถ้าทุกคนจำได้นะครับ ตอนนั้นไฟป่าเชียงใหม่เนี่ยไหม้หนักมาก แล้วก็ เหมือนกับ จะบอกว่ายังไงดี ความช่วยเหลือ มันยังไปไม่ถึง ดังนั้นเรามองว่าอะไรที่มันจะสามารถ ถึง ถึงเจ้าหน้าที่ถึงชาวบ้าน ที่เขาเดือดร้อนได้เร็วที่สุด เราต้องการจะทำเลย จริงๆแล้วเราอยากจะไปด้วยตัวเราเอง แต่ว่า เราติดโควิด
คุยกับทางฌอนบ้างหรือเปล่าคะตั้งแต่เกิดเรื่อง
คุยสองครั้งครับ แต่ว่าไม่ได้คุยเรื่องเงิน ตอนนั้นมันยังไม่ได้เป็นเรื่องของเรื่องเงิน มันเป็นเรื่องที่เขาไป ไปโพสต์เรื่องไปปลูกต้นไม้ อ่า เราก็ไปคุยด้วยความว่า เออ มันเป็นยังไงบ้าง เออ เป็นห่วงมันนะ ที่มันไป ไปยุ่งไปแตะเรื่อง พวกนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม เราก็เป็นห่วงเพื่อน ตามภาษาเพื่อนนะครับ
ส่วนตัวของโน่เองรู้จักกับฌอนเป็นการส่วนตัว
ครับ รู้จักครับ รู้จักเพราะว่า เมื่อประมาณ เอ่อ ปีที่แล้วครับ ปีที่แล้ว ผมมาทำโครงการเก็บรัก คือการเก็บขยะทั่วประเทศเรา ฌอน เอ่อ ไดเรก อินสตาแกรมมาหาเราว่าอยากจะมาช่วย แล้วมันพอดีมันมีช่วงจังหวะหนึ่งที่ เราไปเก็บขยะที่เชียงใหม่ ไปเก็บรักที่เชียงใหม่ วันนั้นก็มี เพื่อนๆนักแสดงดาราหลายๆคนมาช่วย หนึ่งในนั้นก็คือฌอน ครับ ก็ได้รู้จักกัน ในตอนที่ไปเก็บขยะในครั้งนั้นครับ
ว่าเสียความรู้สึกไหมคะจากความตั้งใจของเรากลายเป็นแบบดราม่าตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้า ถ้าฌอนเอาหลักฐานมาชี้แจงแล้ว แล้ว แล้วเงินที่ เราจะเอาไปช่วยคนเชียงใหม่ มันกลายเป็น เอ่อ ถ้ามันกลายเป็นเอาไปทำเพื่อตัวเอง หรือเอาไปใช้เอง เอาไปซื้อรถซื้อบ้านอะไรเองอะไรเงี้ย อันเนี้ยผมจะเสียความรู้สึก แต่ว่าตอนนี้
มันเป็นยังไง
เขายังไม่ได้ ยังไม่ได้มา
ชี้แจง
เอาหลักฐานมาให้พวกเราดูมาชี้แจงเลย ผมเลยยังไม่ได้ ยังไม่ได้
ก็คือณวันนี้โน่ก็ยังเชื่อใจเขาอยู่
ผม ผมก็หวังอ่ะ ผมก็หวังใจว่ามันจะไม่ มันจะไม่เป็นแบบนั้นที่เราจะเอาไปช่วยต่อยังไงความชัดเจนในการที่เราจะช่วยเหลือ ไม่ใช่แค่โครงการนี้ทุกๆโครงการครับ
แสดงว่าพี่โน่เองยังไม่คิดที่จะแจ้งความในในส่วนว่าตัวเองเป็นผู้เสียหายที่ได้บริจาคเงินไปหนึ่งแสนบาทใช่ไหมครับ
อืม สำหรับผมถ้าตอนนี้นะครับตอนนี้ผมยังไม่คิดแต่ถ้าฌอน เอ่อเอาหลักฐาน มาชี้แจงให้ทุกคนได้เห็นแล้ว
อืม
แล้วถ้าเขาเอาเงิน ไปทำเพื่อตัวเองจริง
อืม
เอาไปอย่างที่ผมบอกถ้าเขาเอาไปซื้อบ้านเขาเอาไปซื้อรถเอาไปซื้อนาฬิกา ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ ผิดก็ต้องว่าไปตามผิด
อืม
แต่ผมอยากย้ำว่า ในเรื่องของเพื่อนเพื่อนก็คือเพื่อนนะครับ ผมเชื่อว่าพี่ๆทุกคนก็มีเพื่อนและเพื่อนพี่ๆทุกคนก็คงเคยทำผิดและทำถูก แล้วการที่เราจะคบเพื่อนใครสักคนหนึ่งเราไม่ได้จะคบกับเขาในตอนที่ ในตอนที่เขาดีเขาเด่นเขาดังอย่างเดียว ในตอนที่เขาล้มหรือเขาพลาดเขาก็คือเพื่อนเราแต่ ถ้าเพื่อนเรา ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือถ้าเพื่อนเราไปสร้างผลกระทบให้กับคนอื่น เพื่อนเราก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เพื่อนทำไม่ใช่แค่เพื่อน ต่อให้พ่อเป็นพ่อผมเป็นแม่ผมหรือเป็นลูกผม ถ้าลูกผมทำผิดถ้าคนรักผมทำผิดผมก็ต้องบอกว่าเขาผิด ผมก็ต้อง เขาก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำแต่ไม่เกี่ยวกับความเป็นเพื่อนไม่เกี่ยวกับความดีความเด่นหรือความดังอะไรทั้งนั้น ชัดเจนครับ
อืมถ้าสมมติเขาเอาไปใช้ในผิดวัตถุประสงค์
ครับ
ด้วยความที่เราเป็นผู้บริจาคและเป็นเพื่อนเราจะเสียความรู้สึกมากแค่ไหนครับ
ผิด ถ้าโกงอ่ะผมผิดผมผม เสียความรู้สึกถ้าโกง
โทษทีเลิกคบเลยไหมครับ
สำหรับผมเหรอครับ
อ่าครับ
อาจจะไม่ อาจจะไม่ตรงใจหลายคนนะแต่สำหรับผมแล้ว
อ่า
มันเป็นเพื่อนผมเหมือนเดิม
อืม ก็คือ
แต่มันโกงก็คือมันโกง
ก็คือพร้อมให้อภัย ถ้าถ้ามันผิดจริง
ก็ถ้ามันรับผิดชอบในสิ่งที่มันทำโกงก็ติดคุกก็เข้าคุกก็ว่ากันไปจ่ายค่าชดใช้อะไรไปวันหนึ่งถ้าผมผิดผมก็จะเข้าคุก
อืม
อืมถ้า ผิดก็คือผิดครับ
อืมอืม
เพื่อนคือเพื่อนรักคือรัก
อืม
แต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเฮ้ยมึงพลาดแล้วมึงไม่ใช่เพื่อนกู
อืม
ไม่ใช่ครับอืม
ส่วนหนึ่งที่วันวันนี้อยากออกมาก็คืออยากให้ฌอนได้โชว์หลักฐานเร็ว
ไม่เพราะพวกพี่เพราะว่าข่าว ส่งมาถามว่า ข่าวส่งมาถามว่าโอนจริงไหมไหนสลิป สร้างภาพหรือเปล่า ครับแล้วผมมีครับ
อ่ะ อ่ะไม่งั้นพี่ถามแล้วกันว่าคนก็งงว่าทำไมถึงฌอนถึงไม่ออกมาพูด
ใช่
ก็ต้องไปถามฌอน
รอดูนกขู่ได้หรือเปล่าแล้ว
แต่ ไม่ไม่คือคือผมคิดว่า
เพื่อนกันน่ะ
ผมคิดว่า ผมไปคิดแทนเขาไม่ได้นะอืมผมไปคิดแทนเขาไม่ได้เขากำลังทำอะไรกันอยู่แต่ว่าคิดว่าเรื่องนี้สำหรับฌอนมันคงเป็นเรื่องใหญ่อะ มันคงต้องใช้เวลาในการที่จะตั้งสติแล้วก็เตรียมหลักฐานมาชี้แจงแหละ ครับแต่ตัวผมเองผมไปตอบแทนเขาไม่ได้
แต่คือพี่โน่ก็ยืนยันนะว่าในวันที่เราคุยกันอะคือเราคุยด้วยเจตนาดีเพื่อที่จะบริจาคจริงๆ
ใช่สิ
แค่แค่แค่โฟกัสแค่ตรงนั้นเนาะหลังจากนั้นเราก็คือไม่ได้ยุไม่ได้ไปสนใจแล้วว่าเขาจะเอาไปทำเพื่ออะไรนู่นนี่นั่น
ไม่ไม่ไม่ ก็คิดว่ามันต้องเอาไปทำเพื่อประโยชน์แหละไม่มากก็น้อยต้องเอาไปทำอ่ะอืม
ก็ก็
แต่ใน
อืม
แต่ในส่วนของของโน่ตั้งแต่เกิดเรื่องมาเราไม่คลางแคลงใจที่จะถามเลยเหรอ เพราะเราคือหนึ่งคนที่บริจาคด้วยและในฐานะของความเป็นเพื่อนด้วย ว่าแบบเฮ้ยมันเอออย่างเงี้ย
บวกกับสถานการณ์ตอนนี้มีแต่ข่าวด้านลบทุกๆวัน
อืมอืมอืม
และฌอนก็ยังไม่ออกมาพูด
หมายถึงว่าพอพอพอมันมามีเรื่องเงินเรื่องเนี้ยแล้วทำไมไม่ถามอ่ะเหรอครับ
พอมี เออ เออทั้งที่เราก็คือ
ทำไมพี่โน่ไม่โทรไปหาเขาว่าแบบ
เพราะด้วยจำนวนเงินที่เราบริจาคคือหนึ่งแสนบาทมันค่อนข้างเยอะและข่าวมันออกมาด้านลบทุกวัน
ครับ อืม
เออ มีคำถามกลับไปหาเขาไหมเออ
สำหรับผมนะ
อืม
ผมไม่รู้ผมเป็นผู้ชายอ่ะ แล้วผมไม่ไม่ไม่ฟังก่อนนะ ผมมีความรู้สึกว่า ให้
ให้ไปแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ให้ไปแล้วไม่ใช่ว่าให้ไปแล้ว รอมึงมาชี้แจงรอมึงมาอธิบายด้วยตัวมันเองเพราะว่าผมไม่จำเป็นต้องไปเฮ้ยฌอนทำอะไรทำไมเป็นอย่างนี้ พวกพี่ก็ลงอยู่แล้วมันไม่มีทางหรอกที่มันจะอยู่เฉยๆพี่ ถูกไหมครับ ดังนั้นตัวผมเองจะต้องไปจี้มันอีกเพื่อ ผมจะต้องไปฌอนโกงเงินกูเนี่ยฮะมึงทำอย่างนี้ได้ไง
แต่เป็นพี่ถาม
เราไม่มีคิดเลยเหรอ
ยังไง ยังไงเขาก็ต้องเอามาอธิบาย
อ่ะงั้นถามในส่วนตัวตอนที่เห็นข่าวคลางแคลงใจไหมว่าเฮ้ย จริงไหมอะไรเงี้ย
ก็มี
เออ
ก็มีที่คิดว่าเฮ้ยอย่าทำนะอย่าเป็นนะอย่าเป็นนะไม่อยากให้เป็นเพราะผมก็มีความรู้สึกว่าคนรักฌอนก็เยอะแล้วถ้าเราทำช่วยกันทำในสิ่งที่ดีมันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมได้ครับ
อืม
มันเป็นประโยชน์ส่วนรวมได้มากกว่าการที่เราจะด่ากันหรือทะเลาะกันน่ะ
อืม
การมาช่วยกันทำในสิ่งดีการช่วยกันพูดในสิ่งดีและทำในสิ่งที่พูด เป็นประโยชน์ต่อต่อส่วนรวม ก็เลย ขอขออย่าให้มันเป็น